เอาเข้าจริงแล้วนะครับผู้เล่นมาเลเซียได้บอลในพื้นที่นะเรารู้แล้วนะว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างเขามาสามารถส่งบอลอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้หรือมากกว่านั้น เพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นทิศทางแปดทิศทางของพื้นที่นั้นๆไม่ว่า เราไม่ว่ามาเลเซีย ใครก็ตามที่อยู่พื้นที่นั้นแล้วมีบอลเนี่ย เวลาเขาออกบอลเขาเปิดบอลเขาส่งบอลเนี่ย มันจะอยู่ในแนวทางนี้ และสิ่งที่มาเลเซียเลือกคือเส้นทางนี้ถูกป่ะ เขาเลือกที่จะส่งบอลให้เพื่อน ที่รอเขาอยู่ในระยะไกลเห็นไหมปังเป็นไงครับโอ้โห ได้บอลปุ๊บเป็นไง แตะบอลมาให้กับเพื่อนของเขาที่คอยช่วยเขา ในทิศทางแบบทิศทางระยะใกล้ ตรงพื้นที่นี้เห็นไหมและอะไรครับ แน่นอนนะครับถ้าเรามองทิศทางแบบทิศทางของแต่ละบุคคลนะครับก็จะเป็นเห็นลักษณะนี้แต่ถ้าเกิดเรามองของพื้นที่ล่ะ แปดทิศทางของพื้นที่นี้เป็นยังไงเห็นไหมปัง โอ้โหชัดเลยนะครับ เอาง่ายๆอ่ะ มองแค่ภาพเนี้ยเห็นไหม เรารู้แล้วว่ามาเลเซียเขาจะเล่นยังไงได้บ้างเขาอาจจะกระชากต่อก็ได้อาจจะคืนไหม หรือทะแยงมาหรืออาจจะทำแบบนี้ และเขาทำแบบนี้ ทำให้เราเสียประตูเห็นไหม ผมนึกบอกหลายๆครั้งนะครับบางทีเรื่องพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วอะ แต่นอกว่าเราต้องลงสนามเราต้องแบบมีการแบบ คิดเร็วทำเร็วต้องแบบมีสมาธิต้องระวังนู่นนี่นั่นคือนอกป่ะ ในเมื่อมันรู้อยู่แล้วอ่ะเราหน้าที่ของเราคืออะไร หน้าที่ของเราคือ รู้ว่าเขาจะเลือกใช้ทิศทางไหนตัวเลือกไหน คือเชื่อป่ะถ้าไม่มีผู้เล่นมาเลเซียคนเนี้ยไทยอาจจะโอเคง่ายสบายใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมีผู้เล่นมาเลเซียตรงเนี้ยก็ต้องแบบคิดแล้วอ้าวเฮ้ย เขามาช่วยตรงนี้แสดงว่าแบบถ้าเขาได้บอลนี่มีโอกาสยิงนะ แล้วก็เป็นแบบนั้นเนาะว่า ก็ถ้าใครได้ดูนะครับ หลักๆคือจุดเด่นมาเลเซียคือเขาชิงเหลี่ยมได้ก่อนเราชิงทิศทางได้ก่อนเรา นี่นะครับเราก็เห็นนะว่าเรื่องของทิศทางแปดทิศทางเนี่ย พอเอามาใช้แล้วเนี่ยมันง่ายไปเลยนะครับมันไม่จำเป็นที่ต้องลงสนามแล้วค่อยนึก มันรู้อยู่แล้วก่อนลงสนามเลย เหมือนนึกออกปะ แล้วนะครับบอกว่าทุกคนจะเห็นอะไรบางอย่างจาก เหตุการณ์ครั้งนี้จากการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ผมถึงบอกนะว่าใครที่เห็นภาพนี้ใครที่รู้เรื่องทิศทางแต่ละพื้นที่ตรงนี้ คนนั้นจะเหนือกว่าคู่ต่อสู้ เพราะรู้เลยนะครับว่าส่งไปแล้วจะเล่นยังไงต่อเพื่อนเล่นยังไงหรือเพื่อนส่งมาให้เราอย่างเงี้ยเราเลยอ๋อได้บอลเดี๋ยวฉันแตะอย่างงี้แตะอย่างงี้อย่างงี้แล้วก็อย่างงี้ นึกออกป่ะ โอเคนะครับ